สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมไปทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางแฟนเพจ Facebook บองดำ อินดี้นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนพี่น้องเครื่องเสียงทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์นะครับ บ้านอะไรนะ หนองห้างบ่ตำบลหนองห้างอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมกับทีมงานต้นซาวด์ภาพยนตร์นะครับ กว่าจะลงตัวนะครับ <coughs> มีปัญหาเรื่องด้านกระแสไฟนิดนึงครับ เพราะสายไฟ ยาวครับ ยาวเกิน แล้วก็ไม่มีสเต็ปช่วยดึงไฟด้วย แล้วก็สาย วันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องสาย ลำโพงเสียงกลางไม่พอครับ ผมก็เลยให้ลด ที่แรกแกเล่นเป็น2 โอห์มผมก็เลยให้ลดเหลือ4 โอห์ม ไม่แน่ใจว่า4 โอห์มหรือเปล่านะ เพราะที่แรกแกพ่วง4 ใบ สายลำโพงเสียงกลางมันไม่พอแกก็เลยพ่วง4 ใบต่อข้าง ผมก็เลยให้ลดเหลือฝั่งละ2ฮะ เพราะตอนที่แกพ่วงอ่ะ power มันตัด ผมก็เลยบอกว่าอย่าไปพ่วงขนาดนั้น ถ้า power มันตัด เราก็อย่าไปฝืนมัน เราเล่นแค่2ข้างละ2 ใบบนก็พอแล้ว ก็ยังไม่ลงตัว 100% เท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าชุดนี้เป็นชุดที่โอเคเลย พอสมควรนะครับ เอาให้เจ้าของยอมใจนิดนึงก่อน เอามาแล้วก็ทักทายกันครับผม
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับผม
ไอผมต้นครับ ถ้าไอ้บ้านหม้อเขาจะเรียกต้นซาวครับ
ต้นซาว
ต้นซาว
บ้านเราก็
ก็ต้นซาวเหมือนกัน <laughs> ต้นซาวเหมือนกัน
ต้นซาวเหมือนกัน อาจารย์ทำอะไรอยู่ที่บ้านหม้ออยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ที่บ้านหม้อผมตอนแรกผมขายพวกเครื่องเสียงอยู่ที่บ้านหม้อครับ แล้วทีนี้มีคนที่เป็นเถ้าแก่เขาไป ซื้อเครื่องเสียงที่ร้านเขาแรกผมไปติดตั้ง
ครับ
พอติดตั้งเสร็จเขาถูกใจเขาก็เลยชวนผมไปอยู่ที่กับเขาเลยที่ถนนข้าวสารตอนนี้ผมดูแลอยู่ในถนนข้าวสารอยู่ประมาณ8-9 ล้านครับ
8-9 ล้าน
ผับเป็นผับ
เป็นเจ้าเดียวเลยไหม
เป็นผมคนเดียวเลยทำแต่นั้นไม่ใช่เจ้าเดียวเจ้าเดียวจะมีแค่2
ไม่ เจ้าของ
ล้านครับ
อ๋อ
ครับไม่เจ้าอื่น
อันนี้คือเราได้เข้าไปตรงนั้นแล้วเขาก็จ้างเราเลย
ใช่ใช่เขาจะรู้แล้วเขาจะเรียกตัวตลอด
อ๋อ คือเราไปทำซาวให้เขาอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ทำคือเอาเครื่องเสียงลงทั้งชุดเลย
ครับ
แล้วก็เดินลำโพงเดินสายอะไรทุกอย่างเลยทำคนเดียวเลย
อ๋อ ถ้าผับเขาอยากเปลี่ยนเครื่องเสียงชุดใหม่
ใช่ครับ
เขาก็จะให้อาจารย์จัดการ
จัดการเลยเอาเครื่องเสียงไปลงเลย
แล้วก็ชุดเก่าก็อาจารย์ก็เอามาขายต่อ
ชุดเก่าก็เอามาขายมือสองครับ
ขายมือสองต่อ
ใช่ครับใช่
โอ้โห ได้จังหวะทำมาหากินพอดีเนาะอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่
โอ้แจ๋วเลย ถ้าคนแสดงว่าเครื่องมือสองอาจารย์ขายโพสต์ขายเองไหม
ขายเองเลยครับตามในกลุ่มเลยครับในกลุ่ม
ในกลุ่มเลย
เครื่องเสียงนครปฐมแล้วก็ TDK แล้วก็เครื่องเสียงนครราชสีมา หลายกลุ่มครับหลายกลุ่มที่เป็นมือสองที่อยู่ในกลุ่มหลายกลุ่ม
แสดงว่าเขาก็รู้คนในวงการเครื่องเสียงก็พอรู้จักอาจารย์
รู้จักครับ พอรู้จักครับพอรู้จัก
ครับผม
ผมเพิ่งขายมือสองมาได้ประมาณปลายปีที่แล้วเองเพิ่งใช่เพิ่งปลายปีแต่ก่อนน่ะ
ปลายปีที่แล้ว
ผมจะไม่รู้ช่องทางขาย
ครับ
ผมก็จะขายให้พ่อค้า
ครับ
พวกพ่อค้าที่รู้จักกันเขาก็โทรหาเขาก็เอามารับปุ๊บเขาก็ไปขายต่อแต่พอนี้ผมรู้ปุ๊บผมก็ลงเฟซขายเองเลย
ขายเองเลย ขายเองเลยเนาะ
เขาขายเองเลย
มีราคาแบบ
ถูกๆครับ
เราไหม
ถูกๆอย่าง C 2000 C 2002สภาพ 90% เงี้ยผมก็ขายอยู่ประมาณ 7,000 7,500 4,800 ก็แต่เมื่อกี้มันสภาพใหม่เลยเพื่อนให้ขายเพื่อนก็ 7,500 เหมือนกัน 4,800 อย่างคอสธรรมดาพ่นปลั๊กไฟผมเนี่ยผมขายตัว 800 900 แล้วก็คอสอนาล็อก3ทางผมก็ขายตัว 800 700
ครับ
แค่นั้นเอง EQ ก็ตัวละ 2,000 ตัวละ 1,000 กว่าบาท
โอ้ราคาน่าสนใจทีเดียวเลย
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะวันนี้ก็คือ เล่นเครื่องเสียงเอง
ใช่ครับซื้ออันนี้ชุดนี้
ชุดนี้ซื้อมาใหม่เลยไหมอาจารย์
ใช้เอง อันนี้ซื้อทีเดียวเลยครับ
ซื้อทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยครับ
เอามาไว้บ้าน
เอามาให้บ้านไม่ได้ใช้อันนี้คือเปิดครั้งแรกไม่มีใครดูแลก็ปิดบ้านบ้านก็ไม่มีใครอยู่
แล้วใครจะดูแลครับอาจารย์อยู่นี่ อ๋อบ้านที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่
ไม่มีคนมีตาอยู่คนละหลังติดกันคนละหลัง คือบ้านผมก็เก็บพวกนี้อย่างเดียว
แสดงว่าไอ้ชุดที่เรามาถ่ายวันนี้ก็คืออาจารย์เก็บไว้ที่บ้านเลย
เก็บไว้ที่บ้านเลยครับไม่ได้เอาไป
แต่ว่าเราก็ไปทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิม
ใช่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมใช่ครับใช่ครับ
ถ้ามีโอกาสมาก็คือมาเล่นอย่างเงี้ยมาเปิดอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่เปิดเล่น
ความสุขเล็กๆ
ใช่ครับอันนี้ความสุขแต่เด็กสมัยเด็กก็วาดรูปจอหนังวาดรูปตู้ลำโพงขึ้นก็ทำเสียงปากตุ๊บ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 ตั้งแต่อยู่ป
ครับผม ครับ
.6 เรียนอยู่ที่ใช่ครับ
ชอบ ความชอบเนาะ
ใช่ตั้งแต่เด็กเลยครับป .5 ป .6 เลย
ความชอบมันถึงให้เรามาถึงจุดนี้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ่ะวันนี้มาแนะนำ
ใช่ครับ
อุปกรณ์เลยครับอาจารย์
อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมีอันดับแรกเลยก็อุ๊ย มี mix
ครับผม
อนาล็อกมี auto 42004
รุ่นฮิตเลยนะรุ่นนี้
ใช่ครับตัวใหญ่สุด
ครับผม
ตัวนี้ผมก็จับมา
จับมาเท่าไหร่
อันนี้ไม่ใช่มือหนึ่งครับคือผมไปเหมา ชุดที่ผมไปลงให้เขาอ่ะ
อ่า
เขาอันนี้ชุดนี้เขาฟังในบ้านนะฟังในบ้านเป็น
อ่า อ่า
ผมก็เอาชุดใหม่ไปลงให้เขา
อ่า
ผมก็เอาตัวนี้มาเอา mix ยามาฮ่าไปแทนเขาเอาตัวนี้มาใช้ใช่ครับ
อ๋อเอายามาฮ่าไปแทนคือเขาลงชุดใหม่
ใช่เอายามาฮ่าใช่ครับ
ชุดนี้เรามาเราก็เลยเอามาใช้
เอามาใช้ใช่มีตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นมือสองใช่ครับ
มา
ส่วนอันนี้ก็เป็นปลั๊ก NPE
ครับผม
อันนี้ก็ปลั๊ก Microtech
ครับ
Microtech ตอง 3แล้วก็เป็น
ครับผม
ไอ้นี่ คอร์สดิจิตอล
ครอส ครับผมของไมโครเทคเหมือนกัน
เป็นดิจิตอลเป็น Microtech เหมือนกัน อันนี้เป็น SRC อันนี้เป็น switching ครับ
Switching
ขับกลาง
ขับกลางเนาะ
2 ตัวแต่ตอนนี้ใช้แค่ตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะเพราะสายไฟไม่พอครับ
ครับ สายไม่พอ สายไฟไม่พอนึกว่า
ตามที่ผมบอกต้นคลิป
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็ Pro 15 Pro 15นี่ขับเบสข้างละ3ครับ 3 3 12ดอกตัวละ3ตัวละ6ดอก
ขับเบสข้างละ3 เลย ครับผม
ตัวละ6ตู้
แจ๋วครับ
ครับ ก็มีแค่นี้ครับ
15 TD เนี่ยครับสุดยอดครับโฮนิกเสียงดีด้วยโฮนิก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่เสียงใช้ได้
เป็นแบรนด์ที่ผมว่าเสียงดีนะ
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทำไมบ้านเราไม่ค่อยมีเล่น
เออใช่ครับเพราะผมไปฟังเสียงมันก็โอเคผมก็เลยได้จัดตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ผมยังชื่นชอบโฮนิกนะเสียงเขาคุณภาพอยู่
ก็คือตัวนี้ก็คือที่ซื้อมาก็ซื้อมาจากร้านที่เคยอยู่ครับที่เคยอยู่สมัย10
อ่ะ
ปีที่แล้ว
อ๋อ
รู้จักกันก็ซื้อในราคาถูกหน่อย
อ่ะ
ใช่อย่างคนอื่นเขาซื้อ18,000กว่า18,500เงี้ยผมก็ซื้อได้ประมาณ17,000กว่า
จริงนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้ามีคนเขาสนใจอยากได้เหมือนอาจารย์นะ
ก็ ถ้าสนใจผมก็บวกนิดหน่อยบวกตัวละ100 200แต่ รวมค่าส่งแค่นั้นเอง
อ่ะ
ก็ยังถูกกว่าร้านเหมือนเดิม
ก็ยังถูกกว่าร้าน
ก็ยังถูกกว่าร้านเหมือนเดิม
เอา Facebook อาจารย์อะไร
Facebook ผมก็ต้นซาวหนองฮางเลยครับ
ต้นซาวหนองฮางภาษาไทยพิมพ์ไปโลด
ใช่ครับ พิมพ์โรดนี่ไอ
เบอร์โทร
เบอร์โทรก็ 0924056657
ครับผม โอ้โหใครอยากได้ของดีราคาถูก กว่าหน้าร้านติดต่ออาจารย์ได้นะครับ add เฟซไปเลย add เฟซไป
ใช่
ต้นซาวหนองห้างนะครับนี่
น้องห้างครับน้องห้าง
อ่ะอาจารย์ไปตู้ลำโพงดีกว่า
ไอ้ตู้ลำโพง
ครับผม วันนี้ข้างละ6ใบตู้เบส
ตู้เบสค่าละ6ครับ
เสียงกลางข้างละ4ใบ
ใช่ครับแต่ใช้แค่สอง
แต่ใช้แค่2 ผมให้แกลดนะครับเพราะ สายไม่พอแล้วไอแอมมันตัด
สายไม่พอ ใช่
อ่ะแนะนำตู้เลยครับอาจารย์
ตู้เบสนี่ก็มาของอาจารย์อยู่ขอนแก่น เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวันก่อนเอง
SCS ขอนแก่น
SCA ขอนแก่นมาส่ง
มันเป็นสูตรอะไรอาจารย์
ผมก็ไม่แน่ใจผมดูห้องมันไม่มีห้องนะคือตรงนี้ก็นึกว่าจะเป็นห้องก็ไม่ใช่ก็มันไปตัดอยู่ตรงนั้นเลยนะไปตัดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ไปตัดอยู่ข้างใน
แล้วก็ หน้าดอกมันเฉียงขึ้นบ่
หน้าดอกมันหันหน้าขึ้นอย่างนี้ครับ
หน้าดอกเฉียงขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ ใบเท่าไหร่ครับอาจารย์
ผมก็ไม่ อันนี้ใบ 3,800 ครับ
งานท็อปของเขาเลยนั่นนี่
งานท็อปใช่งานท็อปและงานเขาเนียนมากเลยพี่
ดูครับ
งานเนียนเนียนสุดๆเลยทั้ง
โอ้แต่
ไม่
ไม่น่าจะท็อปสุดนะเพราะมันไม่มีขอบเหล็ก
เขาไม่ใส่ขอบเหล็กอยู่แล้ว
อ๋อเขาไม่ใส่เหรอ
เขาไม่ใส่เลยเขาบอกเขาไม่ใส่ถ้าใส่ใส่ได้แต่เขาไม่ใส่เลยของเขาไม่ใส่สักใบเลย
อ๋อ
คือของพวกนี้เวลาผมรับงานอีเวนต์แถวกรุงเทพนะถ้าขอบเหล็กขึ้นห้างไม่ได้
อ๋อใช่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 
ครับเขาไม่ให้ขึ้นห้าง
อ๋อแสดงว่าเป็นตัวท็อปของเขาแหละครับครับ
ใช่ตัวท็อปเลยครับ เหมือนไอ้ข้างหลังเนี่ย ไม่ต้องห่วงว่าจะหลงฝากันเขาเขียนเบอร์ mark ไว้ทุกตัวเลย
อ่า
งานเขาใช้ได้นะครับดีมาก
โอเคเลย
ใช่ครับดีมาก
วันนี้ channel ละ3เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
channel ละ3
ส่วนตู้กลางผมก็เอาที่โรงงานเอี่ยมละออที่กรุงเทพเลยครับ
อ๋อของ AS
RS Power Tech ครับ
แต่ติดติ๊กเกอร์ของใคร
อาร์เทคเตอร์ของผมเองผมขโมยมาตั้งแต่สมัย
อ๋อ
20 ปีที่แล้ว 10 กว่าปีที่แล้วขโมยมาจากร้านที่ผมทำงานนี่ PS P S P S P P N มันหม้อ
โอ้ <laughs> อ่า อ่า
ร้าน PN มันหม้อขโมยมาประมาณ 30 กว่าตัว
อ๋อแต่ว่าเป็นตู้ของอาจารย์ AS
ตู้ AS Power Tech ครับ
เอี่ยมละออนะครับผม
เอี่ยมละออใช่ครับอันนั้นก็สีกันครับ
อาจารย์ใช้ดอกของอะไรเสียงกลาง
ดอกเสียงกลางคาเนะชนะเลิศ Mark II
ค่ะไอตู้ละ2 ดอกวะ
ตู้ละ 2ดอกใช่
แล้วเสียงแหลมนะครับ
เสียงแหลม750ครับ
กี่ไดสองไดหรือไดเดียว
ได้เดียวเป็น 750ตัวใหญ่เลย
ไดเดียว ครับผมไดเดียวนะ
ได้เดียวแล้วก็ใส่ network ใช่ครับ
เอาแล้วลำโพงเบส ลำโพงตู้เบส
ตู้เบส ตู้เบสนี่ดอกใช่ไหมครับ
ครับดอก
ดอกนี่ของ PR ครับ PR 1,200 วัตต์แม่เหล็ก30
พี่
มิล
อันนี้ก็ดอกใหม่เหมือนกัน
ดอกใหม่หมดใหม่หมดเลยครับทุกอย่างใหม่หมดทุกอย่าง
โอ้โห
<laughs> ทีเดียว
สุดยอดมากเลยครับวันนี้
ใช่ใหม่หมดทุกตัว
เจ๋วเลยครับ
จอนี่ก็ของอาจารย์ที่อะไรนะโพแก้วครับทำให้
โพแก้วบ่ โพแก้วภาพยนตร์
ใช่ครับ
เอาแกรับตัดจอด้วยบ่
คือผมเอาของมือสองที่ออกมาจากร้านอ่ะแกโพสต์หา PV ไอ้คาร์บอดิโอ
ครับ
PV พอดีผมมีพอดีผมเลยทักหาแก
ครับ อ่า
ผมก็เห็นในเฟซแกทำหนังทำอะไรผมก็เลยเอาเปลี่ยนกับแกเลยเอา
อ่า
power นะเปลี่ยนกับจอนี้
อ่า
แล้วก็ไอ้โครงเนี่ยผมซื้อต่างหากเฉพาะ power นี่เปลี่ยนเฉพาะผ้าจอนี้ครับ
อ่า อ๋อ power เนี่ยเปลี่ยนกับผ้าจอ
ใช่ ใช่ไอ้โครงนั้นผมก็เพิ่มเงินให้แกไป
อ๋อโครงก็คือเพิ่มเงินให้แก
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้
พอดีแกอยากได้ power ตัวนั้นพอดี
แจ๋วเลยครับ ก็เลยได้ จอหนังมาพร้อม
ใช่ครับ พร้อมโครง
แล้วเครื่องฉายแล้วครับอาจารย์
เครื่องฉายเดี๋ยวแกมาครับเดี๋ยวแกจะมาอยู่
อ๋อแกจะมาอยู่เนาะ
ใช่ใช่แกจะมาอยู่แกจะเอาเครื่องแบบฟิล์มมาด้วยเอาเครื่องแบบโปรเจคเตอร์มาด้วยแกบอกแกพูดอยู่
อ๋ออ่ะแต่ผมต้องรีวิวก่อนเพราะถ้ามันค่ำอ่ะมันดูรายละเอียด
อ๋อได้ครับ
ไม่ครบผมก็เลยต้องขอรีวิวก่อน
ครับผม
อ่ะเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะสายลำโพงไม่พร้อมครับก็ได้เท่านี้อ่ะสองฝั่งเลยสวยๆครับ
ใช่ใช่ครับ
ของตู้เบ็ดก็มาจากขอนแก่น SCS นะครับแล้วก็ตู้เสียงกลางก็ของเอี่ยมละอ
ใช่ครับ
AS นะครับ
ไอ้ power tech
ตามที่อาจารย์ได้แนะนำอ่ะเดี๋ยวขอฟังเสียงดีกว่าครับอาจารย์
ได้ครับ
สนใจ ของมือสองหรือของมือหนึ่งก็ติดต่อเลยครับนี่เจ้านี้เนี่ยน่าจะถูกกว่าร้านแน่นอน Facebook
ต้นซาวหนองหางครับหนองหาง
ต้นซาว นองหางครับนี่ อยู่ที่ บ้านเกิดอยู่ที่ หนองหาง เบญจลักษ์ศรีสะเกษครับผมแต่ทำงานอยู่บ้านหม้อ ฟังซาวครับ
นิ้วสูตรงาดำและข้าวสีนิลหอมอร่อยพลังงานเต็มกล่องให้คุณสุขภาพ
ขอมาลำแสดงสดนะ
หมอลำแสดงสด
ที่เปิดตอนนั้นน่ะนะ
ครับ ไอ้พรศักดิ์บ่
กัน ครับกันลิขสิทธิ์ ไอ้ซาลงบังน่ะนะ
อ๋อพรศักดิ์ครับพรศักดิ์สองแสนเนาะ
มาทินอีสานว่าอีสานก็ต้องฟังหมอลำหน่อยเนาะ
แมนครับแมน
เอาสาลงบังนะครับ
ไว้มาเขานั่งร้านมาคุย บ่ได้เรื่องหรอกมา บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง บ่ไปเหือนะ โอ้ยให้ไปเหือนางร้านซื้อกับบ่เอามาบ่เป็นบัดนะ
บอกให้ออก
มาเบิ่งที่เราต่างศีลบ่งามเนี่ยต่างนางร้านมันต้องเบิ่งนี่แน่
นี่แหละผู้ยิ่งยาวได้ไล่เสาคันเมาแล้วได้ไล่เสา คันเมา แล้ว โอ้ยน้อง โอ้ยเดี๋ยวได้ฟังกระสู กระสูขันสดขันคู่คือให้ห่วงดอกเล่นนังไอ้เสียผ้าตรงตะเล่าแรงตะกินว่าขันสิ้นชีวิตอินทรีเงินเดือนนี้เป็นพันสิวันน้อง2,500อัตราลดใจกันมันไหลก็นั้นประกันให้มันเสีย เมื่อเป็นวันหนึ่งหรือสองผมจะเปิดสมอง2 วันเอาที 10 เดือนผมไม่เปลี่ยนนะพี่เขาว่าเล่าไม่มีกระตาสีตาสัน10 เดือนกักหนึ่งก่อนนะกักสองสามก็บอกว่ามัน ไหลกักเลยเป็นกลมแล้วนั่น ไหลกักเลยเป็นกลมแล้วนั่นถึงไหนถึงกันมะนาวมันต้องเกลือเพื่อนับหัวบักเอ้ยจะตอบเอาบักขอว่ากันชัดหกลง มาโกงลงนั่งนะผมไผมาโกงลงนั่งนะผมกินให้สมศักดิ์ศรีจีปากมาแก้มแผบมาเลยโซล่าพาวิ่งปักน้ำใส่ติงลิงตาเพื่อกูมันกัดสู้คู่กับบอมไม่หนาวนี่ละคู่ยี่เย้าโผล่มันเยยใช่ถ้ากองตีว่าเป็นผมกินแต่ซ้ำจีทมหัวจุ่มใส่กัน ดังนั้นวันนี้มีนัดเมาถนัดหัวฟันหัวแปลง มาข้าแหวะแปลงแสงตั้งแต่เศร้าพันแรงจนแจงขาตา ไม่ว่าเราลงของเขาจะต้องยิงยาวทุกวันเลยมา อาทิตย์จันทร์อังคารไม่ว่าพุธพฤหัสไม่ลาแต่มันข้างเขาเมาสุขเศร้าเสียยืมเงินต่อบ่เคยเสียยี่ห้อของเราจะคงมันละต้มหรือว่าถ้าโทษที่เป็นไห้ที่ใส่ให้ลงในท้อง2 เดือนแล้วบ่มีแนวใส่ผลเงินเดือนผมแม่งน้อยเบิดจ่อยครึ่งเดือน เพื่อนเพื่อนเงินเดือนมีครบแต่ผมติดลบเงินงบไม่มี เดือนหน้าจะมาล้างบัญชีสำหรับเดือนนี้ชีช้ำตับเลย จะเอ่ยถึงเงินที่เหลือค่าเหล้าค่าเบียร์เพียขมนมเนย ติดเครื่องแล้วยิงยาวตับเคยเอาวะเอาเวยเลยไปทุกทีดีหรือสัวดักนิ่งลวกไว้ก่อนดีหรือสัวดักนิ่งลวกไว้ก่อนตะลังตอนเมาเมาเมาเราท่านเดียวท่านอยากเกี่ยว อยากเกี่ยวอยากเกี่ยวให้บอกพี่เด้อสาวผมสิพายิงยาวไว้ยังจนแก่ยังขึ้นโอ้ยจนแก่
เอ้า จวดจวด
ขอบคุณครับ
สวด
ฝนบ่ลงตรงเป่าพี่พ้นหนาวบ่สดชื่นนอกนางเอ๋ย ตื่นขึ้นมามือเศร้าศิลาเจ้าเข้าสู่กรุง ตัดสินใจจากทุ่งดักมุ่งสู่ดักเมืองหลวง เห็นเธอควงน้องแฟนกู อยู่บ่ไหว มันใจหาย โอ้ยเดี๋ยวได้ โอ้ยเดี๋ยวได้ ต้นสวยฝนตกมันห้วยใบกล้วยมันเหี่ยวสะเดขับไอ้ยาบอกจบบอกขึ้นขึ้นนางเอาเดี๋ยวขึ้นเราเอาอังก็เหมือนก็จังมันช่วยนะฝนหมูคดเนี่ยห้อง นกละแรงเคลื่อนแต่เจบักสาลีแห้งบักแต่งสังเงาเช้าเอินสักเจ้าสาวนุ่มจบจีรัดสมีสะฮอดปีสิจนไก่น้องของคอยอายจะไม้ซบสู่ไม่อายสิไปจากบ้านอีสานปนหัวหงกลมหน้าซองเลี้ยวมองเกิดสั่งใจสิพังแตกบางสิวันสุขไปนี้ คนพี่อย่ามีจะสองนะแม่สาวเลยต้องจะลาน้องเข้า จากเจ้าไปหาข้าวใส่พุงจากอีสานเข้ากรุงไอ้มงลงเมืองไทย จากไปอะไรสุดทอด จากจอนแล้วพี่จะย้อนกลับมา ก็อยู่ไม่ได้กูวิวาจากอีสานพัฒนาไปหาเงินในกรุง หาอยู่ทุ่งยังไงพอปันไฟจุดเยเธอและทวง ท้องฟักวงแต่สูงพี่อาจกันเศร้านี่สลัดหนักวันละไว้ ไปเดินน้องกันคู่จอกพักกอดอายที่ตนจากบ้านอีสานแหล่งแกงลม ผมหน้าซองเหลียวมองเกิดสั่งใจสิพังแต่มังสิวันสู่ไปนี้ พักพี่อย่ามีใจสองนะแม่สาวและสองน้องเขา จากเจ้าไปหาเข้าแต่ภูจากอีสานเข้ากรุงค่อยมงลงเมืองไทย จากไปอะไรสุดทอง จากตอนรับพี่จะย้อนกลับมา จะอยู่ไม่ได้กูวิวาจากอีสานมานาไปหาเงินในกรุงมันหาอยู่ทุ่งใหญ่ๆพอปันไปจุดที่ทุ่งและทุ่ง ท้องปักมองแต่ทุ่งพี่แออัดตั้งเช้านี่สลัดหนักวันละไว้ไปเดินน้องกันพูดสองไปก่อนไปเดินน้องกันพูดสองไปก่อนไอ้ที่ตนจากบ้านอีสาน บอกว่ามีแต่แดดกับฝนแต่ว่าใจนะมนมีแต่คนหลอกลวง จะเจ้าไปซึมเศร้าในสวงเอาคำวันมาดวงแล้วไปควงกู ฉันดูพี่เห็นกูมาจีบกระเป๋ารีบคือพี่ไม่มีบังไอ้เบ้าเจ้าก็ไม่อีนาง ไอ้เบ้าเจ้าก็ไม่อีนางพี่ไม่มีสตังค์ก็เลยไปนั่งรถกูลาได้โซ่คนผู้เขาเดียนไอ้สิเป็นผู้ชายมันผูกไปไว้ไปรับจ้างสตังค์ที่มีพ่อสิมาก็เป็นแฟนปัญหาทุกครับจำไปแล้วว่าแนวคู่เขาเนี่ยถึงพ่อแม่เจ้าของห้องกลุ่มบ่แม่นพี่นี่แวดแผ่นตันทัดจอดสาวอุดรน้องให้ไปเลยใช้ซ้ำเสาใจดำโอ้ยเสาใจดำคือกับเสาใจแหล่อยากแวะพุ่งหลังคนนะบางเด้เข้าไปสาวอุบลแน่ง่ายที่มาให้สดแต่กูบุตรผู้อยู่บัดผู้อ้อยและหวนตั้งมาตัวกันคือบ่จีบคนเว้า จะเจ้าไปซึมเศร้าคนสูงพี่ไม่ได้เป็นผู้อยากเป็นผู้เข้ามา ตัวพี่ไรอยากขัดเงินจะขายก้อนละเพิ่นเอาเงินมาแต่ดองต้องใจเจ้าผู้เลยไปก่อนต้องใจเจ้าผู้เลยหมดไปก่อนได้ตัดล้นจากพี่ปีหักกันเด้อถึงลูกเสือ ลูกเสือลูกเสือผู้สาวเฮ้ยเงินเดือนสิไปเฮียนเป็นผู้จังสิมานอสู่สอน จังสิมาคุยสู่สอน
ตัดอีกแล้วครับนี่ครับปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ
<laughs> ตัด
อ่ะพอแล้วอาจารย์
ครับผม
power มันตัดแล้ว
ตัด
นี่ฮะ มันอย่างว่าแล้วนะ
ครับสายครับผม
สายพอ
มันแม่นหรอกสายผมมาแยกเป็นไอ
สายไฟ ก็ยาวด้วย
ใช่ครับ
มันใช้สายไฟยาวแล้วก็เป็นเบอร์เล็ก
แต่ว่าตัวนี้ทาน
จริงๆสายไฟมันน่าจะเป็นเบอร์ใหญ่แล้วก็ต้องมีหม้อเพิ่มหม้อดึงไฟด้วย มันถึงจะช่วยได้เยอะกว่านี้ อ่ะสุดท้ายแล้วครับถ้าเขาสนใจที่อยากได้เครื่องเสียงมือสองจากอาจารย์ไม่ว่าจะมือสองมือหนึ่งติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนครับ
ครับ ครับผม ทาง Facebook ก็ได้ครับต้นซาวหนองฮางหรือเบอร์โทรก็ได้ครับ 0924056657
ครับผม เบอร์นี้เบอร์เลย
เบอร์นี้เลยครับ
แล้วก็ Facebook ที่อาจารย์ให้ไว้ก็ติดต่อได้เลยครับ
ใช่ ติดต่อได้เลยครับ
Facebook ก็พิมพ์เป็นภาษาไทยนั่นแหละ
ใช่ครับ
ต้นซาวหนองฮางนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะใครอยากได้เครื่องเสียงแล้วก็อาจจะมีราคาพิเศษกว่า
ใช่ครับ หน้าร้านแน่นอน
หน้าร้านแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
การันตีเนาะ
การันตีเลยครับ
ก็ add ไปเป็นเพื่อนเลยแล้วกันครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากที่ให้บองดำมารีวิวเครื่องเสียงของอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
นานๆอาจารย์จะได้มาบ้านที
ใช่ใช่ครับ
ปกติอยู่นู่นแหละ
อยู่นู่นตลอดครับ
อยู่นู่นตลอดบ้าน
อันนี้ลาครับมา
อันนี้ก็คือเอามาเสร็จจากงานนี้ก็คือเก็บคืน
ก็เก็บใช่ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอาจารย์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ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 